สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่
พลจลกค่ะ
บ้านพจลก ตรงนี้บ้าน ตุแปบ
ค่ะ
ต้นม่วงตุแปบตรงนี้บ้านพลจลกนะครับ ตอนนี้เราก็มาแวะข้างทางมาดูอะไรเอ่ย
นาค่ะ
มาดูนานะครับ ตอนนี้นาข้าวมาใกล้ๆครับ ตัวนี้คืออะไรนะ เอ่อข้าวออกรวง เริ่มออกรวงแล้วนะครับ ตั้งท้องออกรวงข้าวน้ำนม ส่วนข้าวแปลงนู่นครับ ยังเขียวๆตื้อๆเพราะอาจจะ ปลูกคนละช่วงนะครับ นะครับตรงช่วง แล้วก็ เอ่อมามาดูโคตรใกล้ๆหน่อยครับเอ่อตัวนี้ข้าวออกรวงมาโคตรดูใกล้ๆหน่อยโอ้ย ครับเนี่ยข้าวไข่กำลังงามกำลังเป็นน้ำนมนะครับ สวยมากนะครับ โอเคครับวันนั้นก็แต่เผอิญต้นสูงใหญ่ไปหน่อย อ่าพอเราสูงมาฝนมาเลย มันล้มนิดนึงไม่รู้ข้าวใครนะครับ ขออนุญาตมารีวิวนะครับ <laughs> นะครับ รู้สึก เปรียบปลาพื้นยินดีไหมข้าวงามชอบไหม
ชอบค่ะ
เพราะว่า
มัน บรรยากาศมันสวยค่ะ
อืมตอนนี้เรา
เป็นธรรมชาติ
วันนี้วันที่เท่าไหร่นะ
วันที่
ยี่
สามค่ะ
สามเดือนตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบ
ตุลา สาม
สามอยู่ระหว่างบ้าน พลจลก
พลจลก
กับบ้าน
สลาทั่วไป
ตุแปบ บ้านตุแปบนะครับ นั่นก็วันนี้ก็มาแวะรีวิวข้าวแถวนี้ งามแท้ๆ ข้าวงามแท้ๆครับสวัสดีครับ